โอ้ วิวสวยมากเลยอ่ะ
ก็เย็นแต่ก็พี่ว่าหนาวดี
จริงเหรอทำไมสวยขนาดนี้เลยเนาะ
สวยจริง ถ่ายไปแล้ว
เนี่ยเขาถ่ายค่ะ โอ้โหลมพัดโต้ดีด้วย
ใช่ สวยนะจริงๆถ้ามันเป็นหมอกนี่ เนาะ
อืม
มันจะสวยกว่านี้นะ โอ้ยสวยจังเลยอะถ่ายไปนะ
ยังถ่ายไว้อยู่ค่ะ
เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆนะขึ้นบันได จำนวนกี่ขั้นก็ไม่รู้ <laughs> เราจะพาเดินไปจนแบบว่า
จนปวดขา
<laughs> จนหอบแล้วตอนนี้
เดินแล้วจนหอบแล้วตอนนี้
มันเป็นการทดสอบว่าเราออกกำลังกายมากพอหรือเปล่า
ไม่เลย ไม่ได้ออกเลย
จริงๆเราน่าจะถ่ายรูปสักนิด <laughs> เดี๋ยวเหนื่อยละ
แต่ถ่าย
เดี๋ยวค่อยถ่ายก่อน
เดี๋ยวค่อยถ่ายเถอะ อารมณ์ปวดขาเริ่มมาแล้วเนี่ย
ถ้าเป็นกระเช้าขึ้นไปมันก็จะดีแต่มันเป็นลิฟต์ขึ้นมานะเนาะ ถูกอยู่ลิฟต์มันนะ
แต่ปวดขาอยู่ ไม่ได้ กลับไปก็ไปทายาแล้วนี่
จะถึงเส้นชัยแล้วค่ะ
ปวดขา
<laughs> สรุปมัน
ถือว่ามันปวดขาค่ะ ลิฟต์ก็แล้วไป
<laughs>
เหนื่อยก็พอเหนื่อยนะแต่ว่าปวดขา นี่คือ
เหนื่อยมากไหมคะ
เหนื่อยค่ะ ไม่ใช่ออกกำลังกายแล้วก็ให้มาเดินอะไรอย่างนี้ก็ไม่รู้
เย่ถึงจนได้
มาดู
เดี๋ยวพาไปดูข้างในกันนะจ๊ะดีกว่า มาถึงข้างบนแล้วทุกคน วันนี้เสียงอาจจะไม่ได้ยินนะ เพราะไม่ได้ใช้ไมค์นะจ๊ะ ตอนนี้คือหายใจรวยรินมาก นี่คือพระธาตุนะครับดอยสุเทพ ช่วงนี้คนจะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่เนาะ ช่วงโควิดนักท่องเที่ยวก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะฮะ ก็ถือว่า ดีอยู่นะฮะ ก็สงบดี คนไม่วุ่นวายดี นี่เลย วัดคู่บ้านคู่เมืองของชาวเชียงใหม่นะฮะ พระธาตุดอยสุเทพนะครับ นะฮะ วันนี้ภูก็พามาดูเนาะบรรยากาศรอบๆจ้ะ เสียงอาจจะเบาหน่อยนะ เพราะว่าภูไม่ได้เอาไมโครโฟนมาเนาะ สวยมากเลยฮะ เดี๋ยวเราพาไปดูมุมอื่นกันบ้างเนาะ นี่จ้ะ แล้วก็จะมีเป็นบทสวดตรงนี้ด้วยนะ เขา จะให้เราเนี่ยท่องบทตัวนี้ครับ แล้วก็เดินวนเจดีย์3รอบจ้ะ เดี๋ยวเราไป กันเลยจ้ะ แต่ว่าภูอาจจะไม่ได้ถ่าย ตอนเดินเนาะ เนี่ยครับ จะให้วนรอบ เขาเรียกว่า พระบรมธาตุนะครับ ดอยสุเทพเนาะ3รอบ
โอ้ได้แล้ว อะไรจ๊ะ
ได้เลขอะไรอ่ะ
อะไรเลข10ด้วยวันเกิด
เลข10เหรอ เราไปหาที่ตรงไหนวะ
นี่มา
อ๋อ นี่ไงเลขที่ 10
ห้ามพูดคำว่าวักไม่สุภาพ
ใช่ใช่ เลขที่ 10เหรอ
นี่ ยาว
ในเลขที่10เขาว่าอะไรคะ
ใบที่10หยิบยกตกต้นไม้ เหมือนคนไข้นอนหลับแล้วกลับฝัน จะพูดจาแสนยากลำบากครัน ไม่รู้วัน เป็นตายวายชีวี แม้ถามหาลูกในท้องต้องเป็นหญิง แม้ถามสิ่งของหาย ยากลำบากนัก ถามหาคู่ สู่สมภิรมย์ภักดิ์ ว่าคงจักสมอารมณ์หมาย ถามหาลาภไม่ดี เป็นที่วาย ระวังกายไว้ ให้มั่นทุกวันเอ่ย
ก็เฉยๆไม่มีอะไรอ่ะ
ก็ปกติ
เดี๋ยววันนี้จะพามาชมวิวนะจ๊ะ ข้างบนจาก อู้ สวยอ่ะ มันใช่ตรงนี้เหรอคะ
ทางนี้ไม่ใช่เหรอ
มันมีอีกที่หนึ่ง อันนี้มันเป็นหลัง
อันนี้มันไปทางนี้ได้
อ๋อ ไปทางนี้ได้ เราพามาชมวิวกัน นี่คือวิวข้างล่างเป็นเมืองเชียงใหม่นะจ๊ะ
เข้าไปเข้าฝั่งโน้นลืมไป
เอ๊ะ <laughs> ที่แท้ก็คือไกด์ของเรานะคะ เจ้าถิ่นพาหลงทางค่ะท่านผู้ชม
ไม่ใช่เจ้าถิ่น ก็มาพร้อมกันนั่นแหละ งงเหมือนกัน
พาเรามาทัวร์
มันต้องขึ้นไปทางโน้นที่ลืมอีกแล้ว
<laughs> แต่เราไปดูจุดชมวิวของเชียงใหม่
ขึ้นทางนี้
อ๋อ มันขึ้นมาในนี้เหรอ
ลืม เราก็เดินชิวไป
ชิวสวยจังเลยอ่ะ
แล้วแต่แดด
แดดแรงไปหน่อยจะสวย โอ้ดีจังเลย นี่จ้ะท่านผู้ชมเรามาถึงแล้ว โคตรสวยเลยแต่แดดแรงไปหน่อยนะ
เดินแรง
สวยมาก โอ้ นี่แหละค่ะ
ก็สวยแหละแต่แดดแรง
วิวแต่ผู้ชม ขอแผนกล้องดูกว้างๆอีกรอบนึงนะจ๊ะ ที่รักสวยมากเลยนะคะ
ใช่เห็นสนามบินด้วยเห็นไหม
ข้างล่างเป็นเมืองเชียงใหม่นะท่านผู้ชม
น่าตรงนั้นเป็นสนามบิน
ไหนคะ
รันเวย์นะ
โอ้เห็นแล้วเห็นแล้ว
กว้างๆนะ รันเวย์สนามบิน
ตรงนั้นแม่น้ำปิงหรือเปล่านะนั่นเนาะ
ใช่
นี่ค่ะท่านผู้ชมจ๋าเป็นวิว วันนี้ดีมากช่วงนี้เนี่ย ปกติตรงเนี้ยคนจะเยอะมากเลยนะท่านผู้ชม แต่ตอนนี้มันมีน้อยแล้วที่รักเนาะ เพราะว่าช่วงโควิดนะคะ ก็ถือเป็นเรื่องที่ดีนะสำหรับพวกเรานะ มันสงบมากขึ้น นี่มีสวยมาก
มาถ่ายหน้าฉันไม่ได้
ถ่ายเขาถ่ายแล้ว เดี๋ยวเราไปหาดูอะไรกินกัน
หาอะไรกินแถวนี้แหละเราไม่กินกาแฟแล้วเดี๋ยวมันเสียเวลา
แต่มันจะมีหรือเปล่าเท่านั้นแหละ
กาแฟ กาแฟแถวนี้ไม่ค่อยมี
โอ้แต่กาแฟร้านนั้นเมื่อกี้มันเป็นห้อยๆด้วยหมายถึงว่ามานั่งดูข้างหน้าได้เปล่า
เออ ดูยังไงก็ไม่รู้
อ้าวมีลูกชิ้น จ้า หน้าสตรอเบอรี่มันจะมาแล้วเนาะ
ใช่ครับ
เป็นข้าวเหนียวหมูปิ้งลูกชิ้น เป็น breakfast อย่างนี้ใช่ไหม
เบรคฟาสต์อันนี้เขาเรียก street food ค่ะเธอ
เอ
เฮ้ยไข่ดาวไข่นกกระทา
อ เอากินไหมล่ะ อยากกินก็ซื้อเลย จานเท่าไหร่เนี่ย ไข่นกกระทาใช่ไหม
อืม ใช่ กินปะ
กินเอาอันนี้แหละ
เอาคนละจานเนาะ
เอาคนละจาน
20 บาทครับ เอาสองจานพอ
เอาสองจานจ้า
เอาปรุงได้เลย
สองจาน40 บาทนะคะ
ครับผม
ปรุงเลยค่ะ
ครับปรุงคนเดียว
ที่รัก
แต่รสชาติอร่อย
จ้ะ
นี่นะอร่อยให้มันน่า
เธอใส่พริกไทยไหม
ใส่พริกไทยใส่น้ำปลาค่ะ
20 บาทนะ
เหมือนกันเลยใส่แล้วก็ใส่ซอส
ปรุงคนเดียวนะครับ
อันนี้กินข้าวกินไข่ มื้อแรกของวัน ไป มานี่
งั้นถือให้ถือโทรศัพท์ไป
โอเคไป เราไปดูอะไรกินอีกจ้ะวันนี้อาหารเช้าเนื่องจากวันนี้ยังไม่ได้กินข้าวกันมาเลยอะเราก็จะเดินดูกินอะไร เป็นสตรีทฟู้ด วันนี้ได้ไข่ เขาเรียกอะไรนะ
ไข่นกกระทา
ไข่นกกระทา
เป็นเหมือนขนมครกอ่ะ
เออ
อร่อยนะ
อร่อยอยู่แล้วทุกเจ้ากินเหมือนกันอยู่ที่เราปรุงน้ำปลา <chuckles>
อร่อยเพราะเราหิวหรือเปล่าไม่รู้
เออ เขาชิมอันหนึ่งสิคะป้อนเขาหน่อย อืม ฟินเดี๋ยวขอกินแป๊บนึงนะผู้ชมค่ะ